อ่สุขสบายดีเอชีถกคนมาพอกับซองแบบเอโน่แกวิชัยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาพ่ออยู่เซ่มือนี่แต่บแบบเอเนี่ยทันในลงเซ่พี่น้องมาบ่นเพิินหมัดเขานี่มาจำผาเพิ่นหมัดเขาก่อนโดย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 เอชีครับถกคนเห็นกับผักก็ไหลกดนเซ่เนี่ยเด้อเชเด้อนี่แหละแบกเอสิมาหาซื้อปลาของเขาเจ้าเมื่อกินเพศนี่แหละนี่เด็ก็เห็นเพิินหมัดเขาก็เลยแวะลงมาเบิงถามเพิ่นนี่โดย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 อันยังอัน ลายไฮเตอร์บ่ได้บ้านนี่จองไงนี่แหลตัวนั้นตัวนั้นบ่เกรียนบ่เออเล่นกันจองไงเล่นกันนี่เด้ดใช่อันนี้ก็ยช่างแม้นอันนี้ก็แม้นตัวนี้ก็แม้นเนาะเออผนกับเก็บเกี่ยวไปลายเติบเลยเนี่เนาะเนี่ยบังกระได้เกี่ยวต่อเลยเนาะแถวนี้แถวนี้ก็ะชุกเมื่อไหร่เนาะอ้าวคือคือมีรถอันวิโก้เข้ามาหาอันตึกแหงบ่เนี่ยตึ้งเหงนะฮะดาสมาตัวมาถึงส่่อเที่ยงเนาะ คุณงสัยมาหากินปลาอยู่แก่งเชเดอร์จะพวกนี้เดี๋ยวรถปีโก้เป็นจอดเนี่บพี่น้องบางแหนได้มาหาเราซื้อเอาปลามาเนี่ยชิมึก่อก้อยเพนเมื่อกินเพน,เพ,นพี่น้องเอ้ตอนนี้มาสัมผัสเพิินมาลิ่นน้ำเพิินภูมัดเขานี่แหละเพิินมัดเขาเพินเพ่นกะบนหลายคนบัดพี่น้องไอ้มีแตนนออ่สองคนนี่แหละนี่เด้อสองคนผู้ที่สามห คนเข้ามาเลยเข้ามายมาเลยโดยโดยโดยเกี่ยวยังพันเบิร์ตจ้ำโดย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 ผู้ที่สามแก่เนาะจยุบมัดหมันแก่เมื่อปั่นอยู่บ้านปะโดยโดยโดยอ่ะวานนี้ชิพายชีลงเซก่อนวานนี้ไปหาหลอดซื้อปลาเพราะว่าในโฮมมันถ่ายอยู่นะวัดเพื่นวะไฮเอามาก้อยต้นเพลศมาฉันไปหาหลอดบิ่งปลาก่อนจักชิไลัยดือบ่อแหละ ว่าไอซี่วันนี้ลงซียางมาเมืองเพินมัดเข่ายางเห่าวันนี้นี่ไปเชนเนี่หลอดตะพังในลงไปไปหลอดสื่อของเขาหยุดไตะเท้ี้นหมดเขาสื่อเหมดเลยเด้ สิบอได้บ่ซาะสกินนั่นตอนเพศน,นี่เนะาะจักได้ปลาก,ากระมันบ่ได้คือเก่าแล้วเนาะเขาก็ได้มากับหมูสองคนอีซี่ไลหมูถ่าอยู่บ้านว่าสิเอามาซื้อเอาปลาเมื่อกินตอนเพศน,นี่แหละบอกเองกับหมูได้มาหาหล่อซื้อปลามาเนี่ยหักจกักที่ได้หรือบอ่อแล้ว อคอยหาอันค้นน้ำเชนีนก็ะบอยักษินล่ะหมดเลยปลาใหญ่ปลาหน่อยก็เอานะปลากระบอกกระเบงอะไรนะพอได้เมือเกาะอยู่กินนี่จันมุงกระถาแล้วเห็นอยู่นี่แหละ หล่อไปเนี่ยนะเชียวนี่ข้ามปลาไม้กระสะปลาไม้ไผ่พี่น้องเลยเนี่ลงพี่อะไรเชียวพี่เออไปแลมพี่จอมันเหลื่อมเนะาะเขาหล่อเนาะ สายห่องน้อยนี่ต่ปลาไหมไพผยพี่น้องเอ้ยเด้หอดเซ่แล้ววันนี้อ็แล้วลคือบุมีคนวันนี้จะเกากะเทวนี้ได้คนเขามายอดฉุด,ด,ดุึงเด้อผู้ผู้ก็ตึงแฮ้เด้อ ลือดบ่นี่อยางประามงคลก็ได้โอ้ยมันฉีเลืกได้เสียวนี่เลือดได้หนิดิคนยสะดกนี่ประทามซื่อนะคนหนึงเนาะสำใจได้อยบ่ปลาเนี่ยแล้วว่ได้คายให้เนี่ บดชื่อไายดอกจะสามสี่สิบพันเลยนะบัเแด้เมอ่อก้อยกินตอนฟินนีเบัวไ้เนาะใส่ของเจ้าป๊าตุกของคือใหญ่แท้นี่นะป๊าตัวย่างของเลยเจ้ามข่แหล่ะเอ้ยปลาตัวเดียวอยู่ในของพอดีเป็นควันของอะ ว่าหว่าเอาหมูมันต่อไปนี่ของเพิ่มพวกไงนะฮะเพิ่นขายแล้วจะดุ่งลากกัจะดุ่งห่างพูดไปถามมึงเพิ่นนึงก่อนไปถามมึงเพิ่มจะบอกเพิ่นได้พอขายให้เฮาก็เพิ่มได้รายนะจะได้จักสามสี่สิบพันนี่แหละ สัมปายดีนะอยบอปลานะเอ้าค่อยคิดว่าชิได้ลายเห็นอกว่าจะมาซื้อน้ำจ้าได้นี่ซื้อป่าได้เนาะเนี่ยแหละส่าคอยกิบได้ปลาได้าเลสหมือนนี่ผู้ได้สานตึ้งเฮอย่างเจ้าบลได้เนาะได้บ่พูดตึ้งเฮนะ เอ,อ้ได้มาขายนจะจยขอสื่อเอาน้ำนี่นะเพราะ้เมื่อกินตอนเฟสนี่อย่างงั้นอย่ามองไม่รลยว่าสิทธิแห่ต่ออีกหันโดยโดยโดยเออคอยทามเลาะทางความไปหันก่อนสิไปเบิ่งน้ำเจ้าุ่ดละ นี่แหละไอซี่เอ้ยบอกเอ้เนีมาหาโลซื้อปาลาข้าเจ้าได้มือนีิได้พี่น้องเอ้ยนี่แหละบอกเอ้มาหาโลซื้อปลากรบปุ่ได้ซั่มเพิ่นกระปุ่นวันสันมือนีิถามันพวกชะลุ่งกรบปุ่ได้เล้ยสิความไปเบิง่งเขาเจ้าตึง้งแหยอยู่ฮัตเบิ่งเถื่อนเพิ่นได้เอื้อนถามเพิ่นได้เพิ่นว่าได้ย่อสั่นไว้บับนี้ยังความน้ำไปฉบับนี้นี่แหละ น้ำเซ่บุกเลยเจ้าบุลงมาไลายเลยพนนอนลงมหาปลาเนี่ยกระดีพี่น้องเลยอู้อืนี่นกำลังย่างความหนามอยู่พี่น้องโอ้เจา้าวลาหลึกเนาะแถวเนี่ย Vẫn chỉ khoảng đây bó mông nè Cứ làm hèn theo, theo mông nè Ôi, quả mông đáy bà này thì nó ơi ไปลบมาอยู่นี่เลี้ยวนี่น้ำที่เลือกนี่โอ้ยมันก็ชิ่ดลบแล้เอชซีทุกคนเลย Nam lực, nam lực Bừng phạm bằng theo này Chỉ đẩy bố đi này Hãy subscribe cho kênh บ่อไร่ดอกอีซีเอ้ยสีลบเลยชีลบเลยชีลบเลยบ่อไร่บ่อไร่บ่อไร่น้ำยังแห้งชีลอคือวงเนื้ออีกความทั้งเนื้อพนและวอู้หน e ้ำยังแห้งอยู่อูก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 ู có lạt nó này cả xét việc anh nhẹ làm này hang tiếp này nhân lại tự đây ยางกับขึ้นมาความโยันก้นควนำรุ่นไปแล้วมันจะชี่ใดพี่น้องเลยน้าบ่าแห้งบะไ้โอ้โมงนี่เจ้ากับบ่แห้งเนาะหลอกความนี่บ่โอ้โย จ้าก็บลนี่แหละชี่ย่างความมึงนั่นนี่กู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 ระวังหยาดตะลมนี่อหน่อพี่น้องเอ้ยทีนี่หมื่น บุลลึกได้เท่นี่ยกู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 ฮะโอ้เหยียบปลาเลยโอ้ตีนนึ่งก็มานอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเหยียบปลาเลย มีบนลึกมีบ่นตื้มที่น้องเอ้ยนี่บางอย่างความนนาเนี่สีไปเบิ่งปลาน้้ำมันเข่าขี้เหือฮะ น่วิทย์บานนี่โอ้มาเปีวดนีพนลึกเด้ว้าดเราจอากเพืงง่องอพี่น้องเอ้ยเนี่วิทย์แล้วบานนวายบานนี่เลาะล่งบานนี่มาหมูม่มาขั้นเขานี่เลได้พี่น้องเลยตึ้ม ไปทางไหนอีกบานหนี่งเหลาะทางไหนขึ้นทางไหนบานหนี่งกูกูกูมีแตน่น้ำมันก็ไฟเจือนลงมาไปะย่างพี่น้องเลยอื้อ คือไปในนี่แล้วนี่นนเนาะขึ้นมาในเอ็กปันเฮเดินลำบากอืมโว่ลำบากทางปไปไปในเอีกปาน มาหัวผีอไผี่น่ออเลย,ยทางไปทางมากันละบากเนยเราหวรเรา่ซ ยังเลาะลงไปบอลอันเขาเจ้าตึ้งเฮอ,อันผูกขี้เรื่อหนะพี่น้องเอิ่นทามเพิ่งกินนี่วะมีอยอ่วะเนี่สเจอหอฟุ่นแหละ หัวาจากมาซื้อปลาของเจ้าเน,น,นี่ยนะเด้นไล่ยอยู่บอลอกหวยโลเซ่มนปลามนดงอะไรนี่เด็ผลกผิดกำลังจึงแฮอยู่นี่พี่น้องเลยเด้อซื้อไปถ่ายาอยู่นั่นด้อ ว่าจะมาซื้อป้านั่นพอดีนะ อาคลิปนี้ก็จบฉันเลยเลยทุกคนเนอถ้าติดตามคลิปหน้าคลิปนี้เขวาว่าลาพีแล้วน้องอิเซียงทุกคนสำนี้